สามสองครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทีมขายแปดแปดนะคะเปิ้ลค่ะ
พีทค่ะ
ตุ๊กค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลนะคะทีมขายแปดสิบแปดนะคะของเรานะคะจะมาแนะนำนะคะที่ดินนะคะในโครงการบ้านสวนคลองสี่องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะที่ดินตรงนี้นะคะเรามีทั้งแปลงเล็กและแปลงใหญ่นะคะสี่ร้อยแปดสิบแปดตารางวาสี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสามตารางวานะคะหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยสี่ตั้งแต่หนึ่งร้อยสองถึงอ่าเขาเรียกสองร้อยสี่ตารางวาชุดแปลงเล็กเรากำลังเปิดเพิ่มอีกสิบสี่แปลงนะคะตอนนี้เริ่มต้นที่ตารางวาละเท่าไหร่คะคุณตุ๊ก
แปดพันเก้าร้อย บาทถึง เก้าพันแปดร้อย
อ่า
บาท
อ่าใช่ค่ะตรงนี้สถานที่ใกล้เคียงของเราค่ะอยู่ใกล้อะไรบ้างคะคุณตุ๊กตอนนี้
ใกล้บิทเทอร์สวีทนครนายกนะคะใกล้มสวองครักษ์ค่ะ
อ่า
ใกล้ตลาดต้นไม้คลองสิบห้านะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
ใกล้วิทยาลัยเซนต์เทเรซาค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะว่าที่ดินของเรานะคะอยู่ใกล้แหล่งสิ่งอำนวยความสะดวกมากๆนะคะเดินทางจากกรุงเทพเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะท่านก็จะมาถึงตรงนี้ถึงร้านบิทเทิลสวีทเลี้ยวซ้ายเข้ามาสองกิโลนะคะจะเข้ามาถึงยังที่ดินของเราเลยนะคะเปิ้ลดอกเปิ้ลเรียกที่นี่ว่าป่าในกรุงนะคะเพราะว่าป่าในกรุงจริงๆค่ะสำหรับใครที่อยากจะมีบ้านเล็กๆนะคะมีพื้นที่ให้ลูกหลานได้วิ่งเล่นนะคะมีที่ไปปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทำไร่นาสวนผสมนะคะแล้วตื่นมาสูดอากาศอันบริสุทธิ์อย่างแท้จริงท่านต้องสูดอากาศอย่างบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเลยนะคะสำหรับที่ดินของเรานะคะเหมาะมากๆคือที่นี่บ้านสวนคลองสิบสี่ค่ะคุณตุ๊กค่ะต่อเลยค่ะ
แล้วถ้าอยากได้ต้องทำไงบ้างคะ
อ่าต้องทำยังไงบ้างคุณพีทต้องทำไงบ้างคะ
อ่าทางเรานะคะสามารถซื้อสดนะคะโฉนดพร้อมโอนด้วยนะคะ แล้วก็สามารถซื้อผ่อนนะคะ ดาวเพียง ห้าหมื่น บาทค่ะ แล้วก็ผ่อนยาวนะคะ สามถึงห้า ปีกับเจ้าของไปเลยดีทีเดียวค่ะ เจ้าของของเราก็คือบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทค่ะ ที่ตั้งนะคะอยู่ที่คลองสิบหนองเสือปทุมธานีค่ะ
ค่ะนะคะเห็นไหมคะว่าสำนักงานเรามีตัวตนนะคะบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทนะคะเมื่อท่านวางเงินดาววางเงินดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะผ่อนได้ สามถึงห้า ปีเลยนะคะวางเงินดาวทำสัญญาเรียบร้อยสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินของเราได้เลยนะคะคุณตุ๊กคะบ้านสวนคลองสิบสี่ของเรามีพื้นที่ถนนลำรางสาธารณะประมาณเท่าไหร่คะที่ลูกค้าสามารถที่จะได้มาพักผ่อนหย่อนใจอะค่ะถ้ามาซื้อที่ดินของเราอะค่ะ
ค่ะ ณ จุดที่เรายืนอยู่นี้นะคะ บนพื้นที่กว่า สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่นะคะ และขณะนี้นะคะเราได้เปิดขายโซนรอบๆวงเวียนนะคะ มากกว่า สี่สิบเอ็ด ไร่นะคะ และตอนนี้นะคะมีแปลงที่ว่างก็คือแปลง เอ หนึ่ง สี่ร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพัน นะ แปลง บี ห้า สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ และแปลง บี เจ็ด นะคะ สี่ร้อยแปดสิบห้าจุดสาม ตารางวา ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ ส่วนโซนที่เรายืนอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยสองถึงสองร้อยสี่ ตารางวา ราคาตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาท ถึง เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ จะซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอน หากจะซื้อผ่อนนะคะ ช่วงนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษวางดาว ห้าหมื่น บาทนะคะ ฟรีค่าโอน ภาษีทำสัญญาภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ
และในช่วงสองวันเนี่ยค่ะยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะเรามีการแข่ง มีชมรมนะคะออฟโรดทั่วประเทศไทยค่ะมาใช้สถานที่ของเรานะคะในการแข่งขันรถออฟโรดฮอกออฟโรดนะคะ Challenge สองพันยี่สิบเอ็ดนะคะตรงนี้คุณพีทลองเล่าลองเล่าบรรยากาศวันนี้สิคะที่ที่ได้ดูค่ะ
โอ้ วันนี้ล่ะคะวันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะรถแต่ละคันนี้นะคะเท่มากๆด้วยนะคะแล้วก็การแข่งของแต่ละคนนะคะท้าทายค่ะแล้วก็บุกบุกบาทเขาเรียกว่าอะไรบุกบาทบุกเบิก
บุกเบิกเออเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคุณตุ๊ก
เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ
วิบากทาง
เรียกว่าอะไร
วิบาก
วิบากมาก
วิบาก
เออมันเป็นวิบากอะค่ะคือแบบมันเท่มันได้ใจแล้วก็มันตื่นเต้นแล้วมันก็สนุกอะค่ะแล้วแต่ละคนนะคะก็คือแบบว่าเขามาเป็นทีมใช่ไหมคะต่างคนอีกคนขับอีกคนช่วยดูทางดู
มากเออ
location ต่างๆในการที่จะแบบว่าฝ่าอุปสรรคของการแข่งรถออฟโรดครั้งนี้ค่ะคือมันสนุกมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะว่าที่ดินของเรานะคะนอกจากจากเราจะขายที่ดินแล้วนะคะเรายังมีที่จะเปิดอีกจำนวนมากนะคะสำหรับบ้านสวนคลองสิบสี่องครักษ์เนี่ยค่ะเราจะเปิดอีกหลายแปลงหลายร้อยแปลงนะคะไม่ใช่แค่หลายแปลงนะคะหลายร้อยแปลงนะคะตรงนี้นะคะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไหมคะคุณตุ๊กเราอยู่ใกล้คลองอะไรคะ
อยู่ใกล้คลอง สิบสี่ นะคะ ห่างจากจุดนี้เพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ และเส้นทางถนน
อ่า
ตรงนี้ สิบสอง เมตรนะคะ ลำคลองลำรางนี้ก็ สิบสอง เมตร ถนนฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยก็กว้างฝั่งละ แปด เมตรนะคะ ถนนรอบๆโครงการเนี่ยพื้นที่ที่เรายกสาสาธารณะนะคะ เกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ค่ะ และจุดที่เป็นสนามคนเก่งบริเวณนั้นนะคะ ที่เราให้จัดกิจกรรมณวันนี้นะคะ ก็พื้นที่ ยี่สิบสอง ไร่ เจ็ดสิบแปด ตารางวาค่ะเป็นพื้นที่บริเวณส่วนกลางของโครงการนะคะ ที่เราให้จัดกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ค่ะเห็นไหมคะว่าโครงการบ้านสวนคลองสิบสี่นะคะไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะป่าในกรุงนะคะใกล้สถานที่อำสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะน้ำท่าก็อุดมสมบูรณ์นะคะไฟฟ้าก็มา